รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมเครือเนชั่นหรือว่าเนชั่นกรุ๊ปของเราครบรอบ 50 ปีแล้วนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นระยะเวลาที่ยาวนานและน่าภาคภูมิใจมากๆ ที่เครือเนชั่นของเราอยู่คู่กับวงการข่าวสารของประเทศไทยมาได้นานขนาดนี้ อย่างไรก็ตามครับ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองการครบรอบ 50 ปีอย่างยิ่งใหญ่ เราจึงได้เปิดรายการพิเศษที่ชื่อว่า 50 Master เราจะไปเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจ ไปเรียนรู้จากบุคคลเหล่านี้ว่าอะไรคือเคล็ดลับสู่ความสำเร็จที่ทำให้เขามาไกลได้จนถึงจุดนี้ เช่นเดียวกับเครือเนชั่นของเรา และวันนี้ผมยืนอยู่ที่สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ใช่แล้วครับแขกรับเชิญของผมก็คือบุคคลระดับตำนาน ผู้ยืนอยู่ในจุดสูงสุดของหอการค้าแห่งประเทศไทย คุณสนั่น อังอุบลกุลครับ สนั่น อังอุบลกุล ถือเป็นนักธุรกิจอีกท่านหนึ่งนะครับที่ผ่านร้อนผ่านหนาว และคร่ำหวอดอยู่ในวงการการค้ามาอย่างยาวนาน เป็นที่รู้จักและก็ยอมรับอย่างกว้างขวาง นอกจากท่านจะเป็นนายใหญ่แห่งบริษัทศรีไทยซุปเปอร์แวร์จำกัดมหาชน ผู้ผลิตและผู้จำหน่ายสินค้าพลาสติกสำหรับใช้ในครัวเรือนหรือเฟอร์นิเจอร์พลาสติก ท่านยังผลิตชิ้นส่วนรถยนต์และชิ้นส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้าน รวมถึงเป็นผู้ผลิตสินค้าเมลามีนสำหรับโต๊ะอาหารที่ใหญ่ที่สุดในโลก อีกหนึ่งบทบาทก็คือการเข้ามาดำรงตำแหน่งประธานหอการค้าไทยนะครับ นี่นับเป็นก้าวย่างสำคัญของการบริหารงานในตำแหน่งดังกล่าว เพราะองค์กรหอการค้าไทยเป็นองค์กรเอกชนขนาดใหญ่ที่มีบทบาทหน้าที่ในการเป็นตัวแทนของผู้ประกอบการการค้าภาคเอกชน ในการประสานงานทางการค้าและเศรษฐกิจระหว่างภาคเอกชนกับภาครัฐบาล และข้อเสนอแนะต่อรัฐบาลเกี่ยวกับนโยบาย รวมถึงแนวทางแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจต่างๆ และตอนนี้เราก็นั่งอยู่กับหนึ่งใน Master Thailand ผู้เป็นระดับตำนานนะครับ นั่นก็คือคุณสนั่น อังอุบลกุล ท่านเป็นประธานกรรมการหอการค้าไทย แล้วก็เป็นประธานกรรมการบริหารบริษัทศรีไทยซุปเปอร์แวร์จำกัดมหาชน สวัสดีคุณสนั่นครับ
ครับสวัสดีครับคุณต้าครับ
ครับ ก่อนจะพูดถึงบทบาทเรื่องของหอการค้าว่าอยู่ในจุดไหนอย่างไร จะต้องพัฒนาต่อไปอีกไกลแค่ไหน ขอกลับไปจุดเริ่มต้นก่อน คุณสนั่นไปร่วมงานไปเริ่มต้นกับบริษัทศรีไทยซุปเปอร์แวร์ได้ยังไงครับ
ศรีไทยซุปเปอร์แวร์นี่ก่อตั้งโดยคุณสุมิตรเลิศสุมิตรกุลนะครับเมื่อ 58 ปีที่แล้วก็เป็นธุรกิจในครอบครัวทำพวกพลาสติกและผมได้รับการ ทาบทามให้มาเป็นผู้บริหารนะครับเมื่อ 48 ปีที่แล้ว ได้มีการเอานำพวกภาชนะจานชามเมลามีนนะฮะมาให้กับทางศรีไทยซุปเปอร์แวร์ก็คือช่วงที่จากการบุกเบิก 10 ปีแรกนะโดยผู้ก่อตั้งก็มาเป็นยุคที่เราเรียกว่าก่อร่างสร้างตัวนะ ก็เรามีการรู้จักในการสร้างแบรนด์ แล้วก็ทำให้ภาชนะเมลามีนเนี่ยเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายนะครับให้กับผู้บริโภคในประเทศ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ได้มีการเอา บริษัท ศรีไทยซุปเปอร์แวร์เนี่ยเข้าตลาดหลักทรัพย์เป็นบริษัทมหาชน ยุคที่ 4 เราเรียกว่า Good to Great นะครับก็หลังจากต้มยำกุ้งเนี่ยศรีไทยซุปเปอร์แวร์ก็เจอปัญหาเหมือนกันนะครับก็ไม่ได้แตกต่างกับบริษัทใหญ่ๆ หลังจากที่ต้มยำกุ้งแล้วเนี่ยเรารอดพ้นนะจากวิกฤตอันนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะพลิกธุรกิจของเราเนี่ยให้เติบโตได้ เราเรียกว่า Good to Great
เท่าที่ฟังดูนี่ถือว่าเป็นแบรนด์ระดับตำนาน ตั้งแต่ธุรกิจในครอบครัวมาเป็นมหาชน ผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ๆของโลก ผ่านต้มยำกุ้ง เข้าสู่ยุคดิจิทัล
ครับ
เท่ากับว่านี่มันหลายยุคหลายสมัยมากอะไรนะครับที่คุณสนั่นเผชิญมาแล้วรู้สึกว่าแต่ละยุคมันมีสิ่งให้เรียนรู้บ้าง
ผมคิดว่าเราต้องมีความเชื่อนะครับว่าโลกปัจจุบันนี้เนี่ยมีความผันผวน มากมายนะครับเศรษฐกิจทุกอย่างก็ถูกกระทบไปหมดนะฮะไอ้ความไม่แน่นอนเนี่ยมันมีสูงมากนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยไอ้ความสับสนทุกอย่างเนี่ยมันเยอะเหลือเกินนะครับอีกเรื่องหนึ่งความคลุมเครือที่ไม่มีใครที่อาจจะฟันธงได้ว่าอันนี้คือใช่อันนี้คือไม่ใช่นะครับฉะนั้นในการบริหารจัดการทุกอย่างเนี่ยมันต้องเขาเรียกว่าต้องมีความรวดเร็วมีความฉับไวแล้วก็มีความยืดหยุ่นสูงมากสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะต้องทำงานเป็นทีมขณะเดียวกันเนี่ยคนในองค์กรเนี่ยจะต้องเราเรียกว่าต้องมี knowledge ต้องมีความรู้นะครับในทางด้านแต่ละด้านเนี่ยในเชิงลึกด้วยครับ
แต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยมันมีความยากต่างกันยังไงไหมครับ
ขณะนี้เราบอกว่าถ้าใครไม่รู้จักที่จะใช้เทคโนโลยีมาบริหารจัดการนะครับแม้แต่เรื่องกระบวนการผลิตแม้แต่เรื่องทางด้านการบริหารจัดการเรื่องการเงินอะไรทุกอย่างเนี่ย
ครับ
นะครับเรื่อง communication ทุกอย่างเนี่ยมันคงจะไปไม่รอดแล้วครับและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องรู้ว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ย ทั้งโลกเนี่ยมันจะแคร์เกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับ
อืม
ขณะเดียวกันเนี่ยเราพยายามที่จะ สนับสนุนนะครับเกี่ยวกับเรื่องไบโอพลาสติกอย่างนี้นะครับเอาพวกพืชเกษตรทั้งหลายเนี่ยมาแปลงแล้วก็มาทำเป็นพวกพลาสติกอย่างนี้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้ ธุรกิจของเราเนี่ยมันเกาะติดกับคนยุคใหม่ และขณะเดียวกันเนี่ยมันก็จะช่วยนะครับในการที่จะรักษาสิ่งแวดล้อม อันนี้ก็คือความยั่งยืนของธุรกิจของศรีไทยในอนาคตนะครับ
ครับเพราะฉะนั้นความยั่งยืนเป็นสิ่งสำคัญและเป็นสิ่งที่ศรีไทยซุปเปอร์แวร์ให้ความสำคัญมาโดยตลอดก็จะอยู่กับเรื่องนี้ไปเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเทรนด์กระแสไหนโลกจะเปลี่ยนยังไง
ครับ ใช่ครับ
ศรีไทยซุปเปอร์แวร์จะอยู่ยงคงกระพันแน่นอนเพราะตอนนี้เป็น Deal to Last เป็นปรัชญาแล้ว
แน่นอน แน่นอนครับแน่นอนครับ
ครับ คราวนี้กลับไปเรื่องที่ภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตการทำงานของผู้ชายชื่อสนั่นคืออะไรครับ
เรามีบุคลิกผู้นำที่มีความชัดเจนนะครับ โดยที่เราบอกว่า 5E ถ้าไปถึงไหนเนี่ยเราจะสร้าง legacy ของเราเนี่ยบอกว่าเอ๊ะคนนี้คือบุคลิกเขาเป็นยังไง
ทุกวันนี้บทบาทของหอการค้ากับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยยิ่งภายใต้สถานการณ์โควิดที่ต้องอยู่กับมันไปอีกยาวนานพอสมควรเนี่ย
ครับ
หอการค้ากำลังทำอะไรอยู่บ้าง
การบริหารเวลาของตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญที่สุด ไม่ต้องไปเครียดกับงานนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมีทางออกของมัน
ตลอดชีวิตการทำงาน 40 กว่าปีที่ผ่านมาผ่านอะไรมาเยอะเห็นอะไรมาเยอะคิดว่าอะไรคือเรื่องที่ยากหรือว่าท้าทายที่สุด
เรื่องยากเรื่องหนึ่งก็คือจะทำยังไงเชื่อมระหว่างคนรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่เนี่ยเป็นแนวทางเดียวกันอันนี้คือยากที่สุดนะครับ
สอดประสานกัน ครับ
ฉะนั้นเราเรียกว่าเนี่ย family business ที่ในเอเชียเขาพูดถึงเนี่ยยุคแรกเนี่ยก็คือคนที่ก่อร่างสร้างตัว คนยุคที่2เนี่ยก็คือ จะทำให้รักษาได้นะครับ ยุคที่3เนี่ยก็คือยุคที่มันทำลายFamily business ส่วนใหญ่ก็คือเลิกลากันไปก็เป็นเพราะอย่างนี้นะฮะ ถ้ารู้จักที่จะ เชื่อมระหว่างผู้นำรุ่นใหญ่กับรุ่นใหม่เนี่ยเข้าด้วยกันนี่มันเป็น synergy เป็นพลังที่มีความสำคัญมากนะ แล้วก็เราก็ต้องเชื่อนะครับว่ากลุ่มหนุ่มสาวเนี่ยอย่างเนี่ยเขามีในเป็นยุคของเขาแหละครับเรื่องเทคโนโลยีนะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยคนรุ่นใหญ่เนี่ยมันมีข้อได้เปรียบก็คือผ่านประสบการณ์มาแล้ว ขณะเดียวกันเนี่ยเขาจะมีความรอบคอบ และก็มี network นี่สำคัญที่สุด ฉะนั้นถ้ากลุ่ม young เนี่ยสามารถที่จะเชื่อมต่อกับกลุ่มผู้นำใหญ่เนี่ยเขามี network ของเขาซึ่งคุณไม่สามารถจะมาสร้างภายใน 10 ปี 20 ปีนะครับ จะทำอย่างไร
ครับ
ถึงจะใช้ประโยชน์นะครับ จุดอ่อนและจุดแข็งเนี่ยเข้าด้วยกัน
คราวนี้กลับไปเรื่องที่ภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตการทำงานของผู้ชายชื่อสนั่นคืออะไรครับ
เรามีบุคลิกผู้นำที่มีความชัดเจนนะครับ โดยที่เราบอกว่า 5E ถ้าไปถึงไหนเนี่ยเราจะสร้าง legacy ของเราเนี่ยเราพูดง่ายๆว่า 5E E แรกคือ empathy เราจะทำอย่างไรถึงจะทำตัวเราเนี่ยไม่อ่อนแอ แต่ต้องอ่อนโยนครับ
ครับ
เรื่องที่2เนี่ย empower เราต้องมีความเชื่อว่า คนเก่งกว่าเราเนี่ยจะทำให้เราเก่งขึ้นนะครับ เรื่องที่3เนี่ยก็คือพวกเราเรียกว่า engagement ถ้าคุณได้คนเก่งพวกรุ่นยางแล้วเนี่ย ทำงานสนุกแล้วเขามีเวทีที่จะให้เขาแสดงเนี่ยนะครับ engagement มันมีแน่นอน จากนั้นแล้วเนี่ยตัว E ที่ 4 ก็คือ encouragement เราจะต้องพยายามที่จะสร้างสิ่งที่โดนบันดาลใจ ไม่ใช่ใช้เขาอย่างเดียว เราต้องดูแลเขานะครับ แล้วก็สร้างกำลังใจนะครับ คนยิ่งรุ่นใหม่แล้วเนี่ยทำอะไรแล้วฉันจะได้อะไร นี่เป็นต้น อันที่ 5 ที่ เราเรียกว่า enable เราจะต้องรู้ว่าสิ่งไหนเนี่ยที่เขากำลังทำอยู่ และเป็นอุปสรรคของเขา เราจะเข้าไปช่วยในลักษณะไม่ใช่ coaching นะครับ ปัจจุบันนี้เราเรียกว่า mentoring
อืม
ไปเป็นพี่เลี้ยงเขาได้อย่างไร
อืม
ชี้ให้เขาเห็นว่านี่คือทางออก
เพราะฉะนั้นคิดว่าจุดเด่นและเป็นจุดที่ภาคภูมิใจมากที่สุดในตัวเองของคุณสนั่นก็คือความเป็นผู้นำแล้วก็การเป็นนักเจรจาเป็นมือประสานที่จะสามารถทำให้เรื่องยากๆสำเร็จได้
ครับ ครับ
ด้วย 5E ปรัชญานี้ทุกวันนี้บทบาทของหอการค้ากับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยยิ่งภายใต้สถานการณ์โควิดที่ต้องอยู่กับมันไปอีกยาวนานพอสมควรเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
หอการค้ากำลังทำอะไรอยู่บ้าง
ครับ หอการค้านี่เป็นสถาบันที่โอ้ย มามีประวัติศาสตร์ตั้ง 88 ปีนะครับ แล้วต้องยอมรับครับว่าทุกท่านเนี่ยทุกสมัยเลยที่ผู้นำขององค์กรนี้เนี่ยเขาได้สร้าง culture คือวัฒนธรรมขององค์กรที่มีความเข้มแข็งมากนะครับ แล้วก็มีการสานต่อบอกว่าอย่างราบรื่นที่สุดนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญมาก ฉะนั้นเราจะเห็นว่าทางหอการค้าเราเองเนี่ยจะขับเคลื่อนในลักษณะ 3 value chain ด้วยกันหนึ่งเนี่ยก็คือเกี่ยวกับเรื่องการค้าและการลงทุนนะครับ อันที่2เนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องเกษตรและอาหารนะครับ และเรื่องที่3เนี่ยก็คือเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวและการบริการ ผมมาเป็น ประธานของหอการค้าไทย และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยคนที่ 25 นะครับ ก็ยังต้องการสานต่อเจตนารมณ์ และก็สิ่งที่เราได้ ตั้งใจทำไว้ก็จะทำต่อเนื่องนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยเราเห็นถึงว่าประเทศไทยสิ่งที่เราสร้างความกังวล แล้วก็มีท่านกลินสารสินนะครับ ได้วางไว้ว่า เราจะต้องขับเคลื่อนทั้งสองด้านหนึ่งเรื่องการ พัฒนาคนในการที่จะสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันนะครับให้ได้ เรื่องที่2ลดความเหลื่อมล้ำจะทำยังไง ตั้งแต่สมัยคุณอิสระอะไรอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งส่วนเหล่านี้เนี่ยเราไม่หลุดจากประเด็นเหล่านี้นะครับ ประเทศไทยเนี่ยมันกำลังอยู่ในลักษณะเศรษฐกิจถดถอยนะครับ เราจะฟันฝ่าอุปสรรคเหล่านี้ได้อย่างไรบ้างนะเราก็จะถามว่า เกิดอะไรขึ้น why นะครับตั้งไว้ก่อนว่า why และทำไมคนเนี่ย ขาดความเชื่อมั่นในการลงทุนต่อทั้งคนไทยและก็ต่างประเทศอันนี้คือเริ่มต้นด้วยว่าทำไมเราถาม
ครับ
ตัวเราเองก่อนทำไม เรื่องที่สองเนี่ยเราก็ what อะไรอ่ะที่เราจะต้อง แก้ไข อะไรที่เราจะต้องมาพัฒนาอะไรที่จะต้องการสร้างการเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะให้ ในฐานะที่เราเป็นองค์กรเอกชนนะครับที่ดูแลเรื่องเศรษฐกิจนะของประเทศด้วยส่วนหนึ่งนะครับฉะนั้นถ้ามี คำว่า what แล้วเนี่ยเราก็มาว่าเอาละ how จะทำอย่างไรนะครับที่จะ ทำให้มันสามารถจะฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศชาติของเราได้ดีนะครับ
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเห็นคุณสนั่นมีบทบาทมากนะครับเป็นเหมือนเจ้าภาพ แล้วก็นำภาคธุรกิจมาประสานกับภาครัฐเวลาที่ประชุมร่วมกันนี่ภาครัฐฟังไหมฟังกลุ่มเอกชนกลุ่มเราไหม
ผมว่า ท่าน นายกรัฐมนตรีแล้วก็คณะที่ปรึกษาของนายกนะครับ รับฟังเราด้วยความตั้งใจด้วยครับ เพราะเราต้องการที่จะช่วยด้วยความสร้างสรรค์ และเราเป็นผู้ที่อยู่หน้างานรู้จริงนะให้ข้อมูลและก็ให้ทางออกนะครับให้กับรัฐบาลเราทำหน้าที่คือเชื่อมโยงนะครับทุกภาคส่วนจากนั้นแล้วเนี่ยก็สามารถจะรอคนอื่นเนี่ยเข้ามาร่วมกันสร้างสรรค์เราเกิดมี
ครับ
40 CEO
อืม
ของบริษัทใหญ่ๆเนี่ย CEO เองเนี่ยเข้ามาให้ความคิดเห็นร่วมกันสร้างสรรค์นะครับช่วยกันผลักดัน
ครับ
นะฉะนั้นออกมาก็คือ connect the dot สร้างความเชื่อมั่นร่วมกันสร้างสรรค์นะครับช่วยกันผลักดันอันนี้คือสิ่งที่เราได้ปฏิบัติจริงครับเป็นรูปธรรมออกมา
ครับ ฮะคือ ครับ ประเทศไทยที่ควรจะเป็นคืออะไรครับ
ณตอนนี้เนี่ยคือผมว่าประเทศไทยนี่มีเสน่ห์มากๆพูดถึงเรื่อง การท่องเที่ยวนะครับ
คิดว่าอะไรคือเคล็ดลับความสำเร็จในการบริหารงานของตัวคุณสนั่นเองครับที่ทำให้มาถึงจุดนี้ได้
เราสามารถจะทำงานได้หลายๆอย่างในเวลาเดียวกันสมองของเราจะได้ทำงานตลอดเวลา
คือเท่าที่ฟังดูหอการค้ารู้ตัวเสมอว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่มีเป้าหมายชัดเจน
ครับ
ทีนี้ความคาดหวังต่อประเทศไทยนะครับจะไม่พูดอนาคตณตอนนี้และวันข้างหน้าสิ่งที่หอการค้าคาดหวัง ประเทศไทยที่ควรจะเป็นคืออะไรครับ
สิ่งที่อยากจะเห็นที่หอการค้าที่อยากจะทำที่ พูดถึงเรื่องภาคเกษตร เราจะทำอย่างไรนะครับ ที่ว่าจะทำให้เกษตรเนี่ย เป็น smart farmer ได้ อันนี้คือตอนนี้เราก็อยู่ใน
อืม
process ที่กำลังเรียนรู้ แล้วก็กำลัง ขอความร่วมมือจากประเทศจีนอยู่ ประเทศจีนเนี่ยมี2ฝันด้วยกัน
ครับ
100 ปีของ2ฝัน 100 ปีฝันแรกก็คือจะทำอย่างไรถึงให้ประชาชนคนจีนเนี่ยคือหายจนนะครับหายความจน ซึ่งปีนี้เนี่ยก็คือในสีเจิ้นผินได้ประกาศออกมาแล้วเฮ้ยเขานี่ทำให้ประชาชนเนี่ยไม่มีความแตกต่างมากจนเกิดความเหลื่อมล้ำมากเกินไปนะครับนี้ทำได้สำเร็จ 100 ปีความฝันของเขา ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทำอย่างไร ก็คือเขาเอาคนหนุ่มคนสาวนะครับ และคนเหล่านี้เนี่ยมันเรียนมาเรื่องเทคโนโลยีมีพวกความรู้ต่างๆทำ mentor ให้กับคนหนุ่มสาวเหล่านี้กลับไปที่ภาคเกษตรไปช่วยพวกคนรุ่นเก่าพ่อแม่ทำให้เกิด Smart Farmer นะครับ
ครับ
ทำได้ครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่เขาทำสำเร็จก็คือเขาจะสร้าง mentor ให้กับพวกคนรุ่นใหม่อีกทีหนึ่งก็คือสร้าง Marketplace
ครับ
ก็คือเรื่องการตลาด ตอนนี้การตลาดมันอยู่บนแพลตฟอร์มใช่ไหมคนหนุ่มสาวก็เช่นเดียวกัน รัฐบาลเขาเก่งอยู่แล้วเรื่องเทคโนโลยี สิ่งเหล่านี้เนี่ยครับที่เรากำลังจะเคลื่อนนะครับในภาคเกษตรด้วยนอกจากบริการเรื่องการค้าการลงทุนเรื่องภาคเกษตรเราก็จะต้องทำให้ได้นะครับ ฉะนั้น100 ปีฝันอันที่2อีก 30 ปีข้างหน้าก็คือประเทศของเขานี่ต้องการเป็นประเทศที่อยู่ในมหาอำนาจ
ครับ
นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ เราจะต้องมีความชัดเจนนะครับในการบริหารของภาคเอกชน และ inform ตัว I เนี่ยออกไป เราก็จะได้
ครับ ความร่วมมือ
ความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเข้ามาเป็นลักษณะนี้ครับ
กลับมาจากทุกภาคส่วน ครับ ครับ ฮะคิดว่าอะไรคือเคล็ดลับความสำเร็จในการบริหารงานของตัวคุณสนั่นเองครับที่ทำให้มาถึงจุดนี้ได้
ผมคิดว่าหนึ่งเราจะต้องเป็น ผู้ที่ คิดดีทำดีนะครับ
พูดดี
พูดดีและสิ่งที่สำคัญที่สุดมากกว่านั้นที่คนไม่ค่อยพูดกันก็คือต้องมีภาพลักษณ์ที่ดีด้วย
อืมฮะนี่ท่านพุทธทาสนันทภิกขุเลยนะเนี่ย
ครับ
คิดดีพูดดีทำดียุคใหม่นี้เพิ่มภาพลักษณ์ที่ดีเข้าไปด้วย
ใช่ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวคนไม่เห็น
ใช่ครับ
ครับ
ครับ
นั่นคือสิ่งที่คุณสนั่นทำมาโดยตลอด
ใช่ครับ
และเป็นเคล็ดลับสู่ความสำเร็จจนถึงปัจจุบันสุดท้ายอวยพรเนชั่นหน่อยครับเนชั่นกรุ๊ปของเราหรือว่าเครือเนชั่นเดินทางมาถึง50 ปีแล้วตามศรีไทยซุปเปอร์แวร์มาติดๆ
ผมว่าต้องขอชื่นชมนะครับในความสำเร็จของ The Nation มาได้ถึงครึ่งศตวรรษนะขณะเดียวกันก็เป็นช่องที่เป็น Multi Channel นะซึ่งมันก็เกาะติดการเปลี่ยนแปลงของทุกยุคสมัยนะฉะนั้นสื่ออันนี้เนี่ยสามารถจะยั่งยืนถึงปัจจุบันนี้ได้ต้องขอชื่นชมนะครับในวิสัยทัศน์และขณะเดียวกันก็ได้ทำจริงด้วยนะครับฉะนั้นเป็นสื่อที่ให้ประโยชน์กับประชาชนเป็นอย่างมากนะครับ ทั้งด้านเศรษฐกิจทั้งด้านสังคมอย่างนี้เป็นต้นนะผมคิดว่าก็อยากจะให้นะครับ ให้กำลังใจนะทางกลุ่มเนชั่นนะครับได้ประสบความสำเร็จแล้วก็ยังยึดถือนะครับใน ปรัชญาในการทำงานแล้วก็สามารถที่จะพัฒนาตัวเองนะครับให้เข้ากับนะครับทุกยุคทุกสมัยการเปลี่ยนแปลงของโลกไปนะครับขอให้ เนชั่นนี้ มีธุรกิจที่ยั่งยืนนะครับแล้วก็เป็นที่พึ่งนะครับของ ประชาชนของคนไทยทั้งภาครัฐเอกชนนะครับและประชาชน ตลอดไปครับ
ครับผมขอบพระคุณคุณสนั่นอังอุบลกุลมากๆนะครับ
ขอบคุณครับ ครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมเราได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมากมายจากผู้ชายที่เป็นระดับตำนานเป็น master ตัวจริงของประเทศการจะมาถึงจุดนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ไม่ใช่สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ถ้าเรามีปรัชญามีแนวคิดและมีความมุ่งมั่นที่เพียงพอ เป้าหมายต้องมีและต้องรู้จักปรับตัวให้ทันยุคทันสมัยวันนี้ผมได้ความรู้เยอะเลยนะครับทั้ง 5E ทั้ง Lazy และสิ่งอื่นๆและผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ดูรายการของเราดู 50 Master ก็จะได้สิ่งเหล่านั้นเช่นเดียวกัน วันนี้การได้มานั่งคุยกับคุณสนั่นถือว่าเป็นโชคดีของผมนะครับเป็นอีกหนึ่งครั้งที่ได้เรียนรู้จากบุคคลที่ผมขออนุญาตใช้คำนี้ว่ายิ่งใหญ่แล้วก็เต็มไปด้วยประสบการณ์แล้วก็ความรู้ที่สั่งสมมานานหลายทศวรรษซึ่งมันเป็นประโยชน์แก่ผมแล้วก็คนดูมากๆนะครับผมรู้ว่าการจะผ่านแต่ละยุคแต่สมัยเนี่ยมันมีเรื่องใหม่ให้ต้องเรียนรู้เสมอ แต่เหนือสิ่งอื่นใดการจะขึ้นมาเป็นผู้นำองค์กร ระดับประเทศ สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องมีเลยนอกเหนือจากเรื่องของการเปิดใจรับฟังแล้วก็คือการที่เราต้องรู้จักตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนและทำให้ได้ วันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่เต็มไปด้วยการเรียนรู้และเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับอย่างน้อยๆคุณผู้ชมหลายๆคนก็อาจจะเพิ่งทราบเหมือนกับผมว่าสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยอยู่คู่กับประเทศชาติของเรามานานกว่า 80 ปีแล้ว และผู้ชายคนล่าสุดที่ขึ้นมาดำรงตำแหน่งผู้นำในองค์กรแห่งนี้ก็คือคุณสนั่น อังอุบลกุล บทบาทหน้าที่หลังจากนี้ของสภาหอการค้าไทยจะสามารถผลักดันธุรกิจไทยไปได้มากแค่ไหนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าจับตาแต่สำหรับรายการ 50 Master สุดยอด 50 บุคคลระดับตำนานแห่งประเทศไทยนั้นบอกคุณผู้ชมไว้เลยนะครับว่าไม่หยุดอยู่แค่นี้แน่นอนทางช่อง Nation TV ช่อง 22 และ Master คนต่อไปของผมจะเป็นใครห้ามพลาดเด็ดขาดแต่ว่าวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ